เป็นนิ่วนะ บ่ว่าสิเป็นนิ่วในท้องบีนะ หรือว่านิ่วใน หกเหี่ยวนะ เจ็ดวัน ถ้าจะใส่สูตรนี้นะ หายเลย ไปเบิ่งต้องเห็นอะไร สูตรนี้นะ แม่นใส่ตัวนี้นะ มะพร้าว ไปเบิ่งต้องเห็นอะไร เอาตัวอ่อนเด้อมะพร้าว อันนี้ เป็นหินส้ม สารส้ม เอาประมาณสำนี้แหละ เบิ่งต้องเห็นอะไร กั้นหายใจเด้อ กั้นหายใจแล้วก็ เฮ็ดจังซี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอ เอาตัวนี้นะ แบ่งเป็นสามคาบเด้อ ตอนเช้า ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนแลงจังซี้ ดื่ม ติดต่อกัน เจ็ด ถึงสิบสี่วันเด้อ ประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ ให้เฮ็ดจังซี้เป็นประจำเด้อ ผู้ใดเป็นนิ่วเด้อ บ่ว่าสิเป็นนิ่ว ท้องบี นิ่ว บักไหหลัง หรือว่านิ่วในพกเหี่ยวนะ สูตรนี้ ละลายได้หมดนะ เฮ็ดติดต่อกันภายในเจ็ดวันมันละลายหมดเลย เอาไปเฮ็ดเด้อ ผู้ใดเป็นนิ่วนะ แบ่งเป็นสามคาบเด้อ กินคาบเช้าจังซี้แล้วก็อีกสองคาบก็ ใส่ตู้เย็นจังซี้